เที่ยววันสุดท้ายแล้วที่จีน วันนี้เรามีแผนแค่ที่เดียวก็คือสวนสัตว์ แต่ดูจากผู้คนแล้ว ไม่รู้จะได้เข้าป่ะนะ คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการหยุดยาวของจีนเนี่ย วันนี้คือ 2 ตุลาเนาะ
เด็กเยอะมาก เด็กเยอะมาก เด็กอนุบาล
คุ้นเคยอยู่แล้วนี่ปกติก็มีที่บ้านมีเด็กเยอะใช่ปะเป็นคนรักเด็กปะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ประตูทางเข้านะของสวนสัตว์ วันนี้คาดหวังจะเจออะไรอ่ะ
หมีแพนด้าแน่นอนอยากเจอหมีแพนด้า
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ยังไม่เคยเห็น
ตัวจริงอะเคยเห็น
โอเคข้างเจอแล้วข้างหน้าก็คือประตูทางเข้าสวนสัตว์เนาะ
แต่ว่ามัน
ได้มาแล้วตั๋วเข้าสวนสัตว์ที่นี่คนละ 20 หยวนเนาะวันนี้หวังว่าจะเจอกับอะไรบ้าง
แพนด้า
ดูดิหมีควายอยากจะเจอแพนด้า
สัตว์เยอะมากเลยอะ
อะไรนะอะไรนะอะไรเยอะนะ
สัตว์เยอะมากเลยนี่ดูสิ
ทำไมอ๋อดูตรงนี้เหรอ
สัตว์จริงๆอะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้เนาะเขาบอกว่ามีแพนด้า golden monkey แล้วก็
ก็มีด
หมีดำ
อุ้ยอยู่ข้างหลัง
โอเคอันนี้เข้าไปในป่าไผ่แล้ว จะเจอนะ จะเจอหมีไหม เห็นแล้วแพนด้า ถ่ายรูปมาแล้ว มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ เดินไปเดินมาแต่ว่าก็ถือว่าขยันทำงานอยู่ พอแพนด้าเดินมาตู้นี้ก็คนก็จะเฮมาที่ตู้นี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็น่ารักดี อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอื่นต่อนะ ลิงชิมแปนซี เดินไปนู่นแล้ว กรงนี้ก็เป็นลิงชิมแปนซี กรงนี้มีอะไร กรงนี้เป็นกรงเปล่าไม่มีอะไร ดูสิมันมายัง อ๋อ มันอยู่สองคนกอดนอนนั่งกอดกันอยู่ เป็นไงเสือสิงโต
เหมือนที่บ้านเราเลยอะ สิงโตไม่เห็นเพราะว่าคนเยอะมาก แต่ว่าเสือเนี่ยเห็นมีสองสามตัว แต่ที่บ้านเรานี่เขาเปิดกว้างนะ เขาไม่ได้มีกรงอะ
อ๋อ กรงเราใหญ่กว่านี้ โอเค มีสิงโตคำราม
นาเนีย
อุ้ย เขาเดินผ่านพอดีเลย เข้ากล้องพอดีเลย
คนนี้เป็นนาเนีย
เหมือนม้าลายมันคุยกัน
แล้วม้าลายก็ถูก
อะไรสักอย่าง อะไรนะอะไรนะ
ขยายพันธุ์
อะไรนะใหม่ใหม่
ในสารคดีเขาบอกว่าม้าลายนี่ก็ไม่ใช่ม้าป่าอีกไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเป็นม้าอีกประเภทหนึ่งที่แบบต่างจากม้าป่าทั่วไปพอดูหางมันอ่ะมันไม่ได้เป็นพวง
อ่า อ๋อคือม้าลายป่าหางจะเป็นพวงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ม้าป่าที่เป็นม้า เขาบอกว่าม้าลายอ่ะมันจะไม่ใช่ม้าป่า ทั่วไปอ่ะมันถูกกลายพันธุ์มาแล้วอะไรไม่รู้สักอย่าง งงไหม
ทำเป็นเข้าใจก็ได้ เดี๋ยวจะมีคนฝากเกร็ดความรู้มา
เกร็ดความรู้ของวันนี้ก็คือมีม้าชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถเอามาเลี้ยงให้เป็นม้าบ้านได้ ก็คือม้าลาย เพราะว่าม้าลายเนี่ยมันดุมาก จบ
รู้สึกได้ความรู้ไหม ก็โอเคอ่ะ ก็โอเค เราเจอกวาง แล้วเราก็เจอเก้ง
คนนี้ก็เป็นกวาง
ว้าย
กวางกมลชนก
เออ
รู้จักไหม อดีตดาราสาว
เออ โอเคแต่ตรงนี้เหม็นหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปต่อ
เหม็นอะไร
เหม็นอะไรสักอย่างอ่ะข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่
แรดจริงๆ
หมายถึงสัตว์ใช่ไหม
ใช่หมายถึงสัตว์ข้างหน้าเราเนี่ย แรดมาก
ก็คือสัตว์ข้างหน้าใช่ไหม
ตัวนั้นเลย แรดมากเนาะ
ก็มันเป็นแรดจริงๆ
ข้างๆเนี่ยแหละ
ตัวนั้น
โอเคออกแล้ว เรามาเดินยังไม่ถึง3 ชั่วโมงเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะเบียร์ไปไหนละ โอเค คือเราเดินก็ประมาณ 60% ของสวนสัตว์แล้วล่ะ อีกโซนหนึ่งที่ยังไม่ได้เดินก็คือโซนนก
ใช่ ร้อนมาก
ร้อนมากเหรอเออใช่ร้อนมาก
แดดแรง
นี่การแต่งกายมาสวนสัตว์ก็ต้องแบบนี้ กางเกงขาสั้น
เป็น zookeeper
เออ มีคนบอกว่ามาเดินสวนสัตว์ในวัยเท่าไหร่นะ
วัย42
ทำไมหน้าเหมือน24อ่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย จริงๆ
ฉีดหรือเปล่า ฉีดหรือเปล่า
ไม่ฉีดอะไรเลย
ฟอร์มาลีนอะฟอร์มาลีนฉีดหรือเปล่า
ฟอร์มาลินต้องคนนี้
อันนี้ฉีดล้างอัดฉีด
<laughs> ฉีดอ๋อฉีดอ่ะจะจบแล้วทริปสวนสัตว์พูดอะไรหน่อย
ขอให้ทุกคนรักสัตว์
โอเค อ่ะ ก็หมดแล้วแหละ ทริปของจีนเนาะ เดี๋ยวคงจะไปหาซื้อของฝาก แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางกลับ คงไม่ได้อัดคลิปแล้วงั้นเฉิงตูวันนี้ก็ลาแค่นี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย